สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็พาพี่พาน้องมาขึ้นโคกแล้วค่ะ เนี่ยอุปกรณ์ของเฮานะคะพี่น้อง สาวแพรวก็มากับบ่าวอีทค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะ มากับผู้เก่าผู้เดิมของเฮานะคะ
หน่อยมากับผู้ใหม่อย่างนี้เนาะ
<laughs> พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาพ้อแบบนี้ค่ะ ว่าสิมาเบิ่งไข่จั๊กจั่นกับอันดอกกระเจียวเนาะค่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ สาวแพรวกับบ่าวอีทมาพ้อเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดถ่าน พุ้นน่ะกำลังเกิดเลย
ไปเหยียบ
มันนะค่ะ โอ้ย บ่คิดบ่ฝันอีหลีเนาะบ่าวอีท เบิ่งอันที่แรกสาวแพรวว่าอัน จักแม่นอีหยัง เบิ่งสาวแพรวเตะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าย เห็ดถ่านใหญ่ถ่านสร้างอย่างดีเนาะค่ะ ไปเก็บนำกันค่ะพี่น้อง มามามา มาเก็บนำกันค่ะ มานะคะ เอาให้บ่าวอีทเก็บให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาเนี่ย เห็ดอีหยังเกิด เห็นแต่เพิ่นเก็บเนาะค่ะ จังใดเจ้าของว่ามาลอยเบิ่งก็น่าสั่น เกิดอีหลี
ดำ
ดำมันเนาะ เห็ดถ่าน นี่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  เบิ่งดอกนี่ค่ะ โอ้ย ไปเบิ่งอีก เห็ดกระด้างค่ะ พี่น้อง โอ้ย กำลังเกิดเลยนะคะ นี่ อ่อนๆเลยค่ะ กำลังออกอีกแล้ว เห็ดกระด้างดอกทอกระด้งเฮานะคะ พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดอันกระด้างนะคะ ตอนนี้มันก็ยังเป็นเห็ดขอนอยู่ล่ะค่ะพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่เนาะค่ะ ดอกน้อยๆอ่อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เถาถิ่มเบิดเอาโลดไปนี่นะ ก็เก็บเอาแต่ดอกจั่งซี้เนาะค่ะ เนี่ย มันจะเสียดายบ่พี่น้องว่า บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ออกหม่องละบ่หลายเนาะค่ะ ออกหม่องละดอกสองดอก เห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง แต่สาวแพรวก็บ่ฮู้นะคะ ว่ามันกินได้หรือบ่ได้ เห็ดหูหนูพันธุ์นี่ค่ะ เก็บไปถามพ่อกับแม่เบิ่งนะคะพี่น้อง ว่ามันกินได้บ่ กินบ่ได้เฮาก็เอาถิ่มนะคะ แต่มันก็เป็นดอกบางๆเลยค่ะ ท้องเป็นจั่งซี้ เอาลองเบิ่งค่ะ ถามเพิ่นเบิ่ง ถามว่าสาวแพรวเคยกินบ่ สาวแพรวก็บ่เคยกินนะคะ นอกจากชื่อเพิ่นเนาะค่ะ เห็ดหูหนูอะ อันนี้เฮาก็เก็บทั้งโคกทั้งเขา มันก็คล้ายๆกัน ก็สิกินบ่ได้อยู่บ่เนาะค่ะ ไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ ฮอดบ้านพุ้นล่ะพี่น้อง กระเจียวขาวค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี้กำลังบานนะคะ จึ๊บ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  บ่าวอีทกำลังเก็บเห็ดกระด้างค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวแพรวก็เก็บดอกกระเจียวเนาะค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ นี่ดอกกระเจียวเฮาอยู่นี่ ดอกกระเจียวขาว ค่ะ บ่าวอีทได้เห็ดกระด้างมาค่ะพี่น้อง <laughs> ในกะต่านะคะ มีครบทุกอย่าง ไป เจียวขาวอีกดอกหนึ่งค่ะ อีกสองดอกค่ะ ดอกกระเจียวแหล่ได้อบัดนี้ค่ะพี่น้อง ฮอดหม่องดอกกระเจียวแหล่แล้วเนาะค่ะ ดึงเอาดีกว่าเนาะค่ะ ใส่มีดค่ะนะ <laughs> สามารถมันหัก ชุบชุบชุบ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว ดอกงามเลยค่ะ สองดอกนะคะ ส่ำนี้นะคะ กำลังแซ่บ ดอกกระเจียวแหล่ ขาดซ้ำค่ะ งามอะค่ะ ดอกตูมมันค่ะ ตูมงามเลยนี่ค่ะ ตูมงามแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ดอกพริก กำลังออกเลยนะคะ ดอกกระเจียวนี่กำลังออกเลยค่ะ ดอกนี้ให้งามค่ะ ค่ะพี่น้อง สองดอก ไข่จั๊กจั่นชุดแรกของเฮาค่ะ ย่างมาตั้งโดนนะคะพี่น้อง บ่เห็น นี่แหละค่ะ เพิ่งมาเห็น ไข่จั๊กจั่นนะคะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง นะ แต่ไข่ใหญ่ๆ เป่งๆ นะคะ โตมันค่ะพี่น้อง ให้บ่าวอีทต่อยให้เบิ่งนะคะ บัดทีนี้ ขาวเต็มต้นเลยค่ะ ไม้แส้ที่จริงก็มีสองอันนะคะ บัดทีนี้มันบ่เห็นไข่จั๊กจั่นหลายๆ ก็เลยถิ่มไปอันหนึ่ง ต้นนี้เฮาก็ให้บ่าวอีทต่อยไปเรื่อยๆ นะคะ เฮาก็ไปหาต้นใหม่กันนะคะพี่น้อง ไปค่ะ เห็ดถ่านค่ะ พ้อเห็ดถ่านอีกดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ลืมว่ามีดดวงนี้บ่มีแนวปัดนะคะ เห็ดนาขาวค่ะ เห็ดหน้าขาวนี่ของแท้เลยเนาะค่ะ นี่พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิออกหน้านี้เนาะค่ะ ดอกนี้หักซ้ำค่ะ มันเป็นรา โอ้ กีน้อยๆ บักหลายเนาะค่ะ พี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่ค่ะ น่ะ บ่คิดบ่ฝันเลยนะคะพี่น้อง เอานี่ออกก่อน หมูมาดุดเนาะค่ะ ดุดเห็ดหมุนเบิดเอาโลดค่ะ จะฮอยหมูดุดได้อพี่น้อง ดุดจนเห็ดหมุนเบิดเอาโลด เงือดหนูเด้ เออ หมูเด้ บัดนี้ค่ะ นี่ก็แม่นเด้ค่ะ หมูมันดุดไป พุ้นนะค่ะ ข้างล่างพุ้นนะ เบิ่งหมูมันดุดไปเรื่อยๆ นะคะ ไปเบิ่งข้างล่างนะคะ เบิ่งดอกนี่หมูกระดุดขึ้นได้นี่ค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวกับบ่าวอีทแล้วนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มีความหมานดอกกระเจียวแน่ เห็ดแน่เนาะค่ะ แล้วก็ไข่จั๊กจั่นนะคะพี่น้อง สาวแพรวเห็นหยังก็เอาเบิดทุกอย่างแล้วเนาะค่ะกับบ่าวอีทนะ ไข่จั๊กจั่นเฮางามเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ เอ้า ผู้ที่ถามว่า เห็ดออกแล้วบ่เนาะค่ะ เนี่ย เริ่มออกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดถ่าน เห็ดนาขาว เห็ดกระด้างค่ะ เห็ดถ่านใหญ่ถ่านช้างก็มีนะคะ แต่ว่าอยู่ข้างใต้นะคะพี่น้อง น่ะ สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวแดเด้อค่ะ ดอกกระเจียวขาวล่ะค่ะนี่ ได้ทั้งสองแบบละค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ดอกงามๆอยู่ก็มีเนาะค่ะ ดอกบานดอกจูมผสมกันไปเรื่อยๆละค่ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้ละค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ